สวัสดีค่ะตลาดรถกลางคืน ศูนย์รวมรถบ้านรามินอันทิน ห้า มีรถคุณภาพอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำค่ะ New เอ็ม จี Extender Giant Cab สองจุดศูนย์ รุ่น C ราคาตอนออกใหม่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้เราขายเพียง สามแสนเก้าพัน บาท ลดไปถึง สองแสนห้าหมื่น บาท เป็นรถกระบะตอนครึ่งที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายทั้งในด้านการบรรทุกและการขับขี่ในชีวิตประจำวันด้วยราคาที่เข้าถึงได้และสมรรถนะที่คุ้มค่า เสริมเกราะใหม่ดีไซน์ล้ำสมัยเท่แกร่งไม่ซ้ำใครพร้อมฝ่าฟันไปกับคุณในทุกเส้นทางด้วยการออกแบบภายใต้แนวคิด Dynamic ที่ให้ทั้งสมรรถนะ Performance การควบคุม Handling การออกแบบ ดีไซน์ และความปลอดภัย Safety ด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าเครื่องยนต์แรงเต็มพิกัดแต่ประหยัดน้ำมันอย่างเหนือชั้นดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวภายในล้ำสมัยห้องโดยสารกว้างนั่งสบายมาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและบึกบึนสะดุดตาด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งโครเมียมทุกรุ่นมีไฟส่องสว่างในเวลากลางวันและไฟท้ายเลด ฝากระบะท้ายตกแต่งด้วยแถบสีดำคาดเส้นสีแดงล้ออัลลอยขนาด สิบห้า สิบหก และ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกส่วนตัวถัง เอ็ม จี Extender มีให้เลือก สอง แบบตามลักษณะการใช้งานคือรุ่น Giant Cab ตัวถัง สอง ประตูแคบเปิดได้ สอง ที่นั่งความยาวตัวถัง ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ มม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ในรุ่นคอความสูงมาตรฐาน และระยะฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ข้อมูลทางเทคนิคเครื่องยนต์ ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า สี่พัน รอบนาทีแรงบิดสูงสุดสามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สอง สี่ร้อย รอบวินาที ระบบเกียร์ ธรรมดา หก สปีด ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง สอง ดับเบิลยู ดี ความเร็วสูงสุด ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลือง งอเฉลี่ย ประมาณ สิบสามจุดหก กิโลเมตรลิตร ขนาดและมิติความยาว x กว้าง x สูง ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า x หนึ่งพันเก้าร้อย x หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถหนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรถ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน เจ็ดสิบสาม ลิตร จำนวนที่นั่ง สอง ที่นั่งความปลอดภัย Safety ถุงลมนิรภัยคู่หน้า Dual Front Airbags ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบไฟส่องนำทางหลังดับเครื่องยนต์ Follow Me Home Light เข็มขัดนิรภัย สาม จุดอุปกรณ์ภายใน อินทีเรียเบาะผ้าปรับมือพวงมาลัยยูริเทน สาม ก้านลำโพง
พร้อมปุ่ม
สอง ตำแหน่งระบบปรับอากาศแบบแมนนวล กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าที่วางแก้วและช่องเก็บของหลายตำแหน่ง ช่องจ่ายไฟ สิบสอง วี เอ็ม จี Extender Giant Cab รุ่น สองจุดศูนย์ ซี หก เอ็ม ที ปี สองพันยี่สิบสี่ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่มีขนาดใหญ่สมรรถนะดีและราคาคุ้มค่าเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัดด้วยอุปกรณ์มาตรฐานที่ครบครันและราคาที่เข้าถึงได้ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดกระบะตอนครึ่งในประเทศไทยสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสอบถามนัดดูรถโทร ศูนย์ แปด เก้า หก หก สอง ห้า ห้า สี่ ห้า คุณนุ้ยโทร ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สอง หก สี่ หก หก คุณนัทยินดีให้บริการทุกวันค่ะ